สิงทคุยไสิเป็น่สิงเียวอีหลงเพานีหอายุกนุ่สิงมาสิดียวักไดีคุมตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เฮากำลังสิเดินทางไปทาเคกจริงมันจะรักนี่ทาเค ลกชิปีักจริงๆเข้าใกล้มาหรอลักตอนนี้เขากังเดินทางไปอยากเลีนน่ไหมคะเียไปบครดีแล้ตอนนี้เข้ากัเดินทางผ่านไซบูร <c oughs> <c oughs> ีกไซบูรีเดอโบเมนไซยงบูรีไอย่างสวัสดีครัสวัี แนเแบบแบบงู้ส่งแบบในบุปานก็เขาสืกกินนะม,มันะมันเม็นควันไฟอนูซาวาลีอนูซาวาลีนี่เทาสิเลยไปอย่างนั้นเลย ไม่ทาฝรั่งพี่น้องเพราะว่าจะสร้างความสิมาหอดคือจุดประสงค์ของเขาหนีมาทักแขกเนี่ยเขาสิมาขับเอาเครื่องเครื่องที่เขาเจ้าฝากมาเะเบียดว <c oughs> ันนี้เครื่องมาบไม้ย่างต้นในหอดยังอีกประมาณสุโมบายเขาจากสิมาหอดเขาปรสิทธิ์อาสซาเวลาหนีไปเลาะเลยเนาะเขาสิไปทาฝรัง่งโอเคไปเลย เป็นเมืองทางแข็นไม่เมืองเลยได้นอนเองวันนั้นนะทำฉากนี่ทำ้ากนนดิดินี่แมียนบุญจะทางไปทำฉากก้โบล,ลงไป,ปนบะ ข้าวฮ่า,าปะบ้านเด็กขา้าซสาน้องโอ้ไก่ผู้แบบนี้ก็แต่อยากขืนไปเว้ยอันเดไมไี่ทางขืนเลยพี่น้องเลียนย่าทางขืนตรงสายทางเขาขึ้นไปหากินนะกูขาดไว้ตอนนี้เฮาเปลี่ยนแผนนะเฮาสิไปทำ ป่าผาหัวเข้าคือว่ามันมันยังอีกไก่เน้ตสาวฝรั่งก็เลยเปลี่ยนเพลนไปหมองไกลๆเนาะเพราะว่าเวลาเราหน่อยทำพระน้องป่าผาทำสัลย์้วคนนั้นอยู่พูดเล่นีมนนายังยังบอก ทำทำพระปลาพาบอ่ะสผักบุงสำหรับนทา่นมันเป็นแบบคือแบบคดกดองเย็นนท่นทางบอ พี่น้องพี่นฮอ,อดแหละทำฟ้าพา,าแต่คือว่าทำสุ้มสิเขาไปไหน้า่ินคนแะนทางออกทางเขานี่นาจะฝากรถอยู่นี่พี่น้องนี่ดิโอเคเอา้ฟาฟ้าฝากรถอยู่นี่ ภาษมาเห็นที่เพผลคลายหักใหม่หักยาปวดพยานเนาะแม่นบ่อ,อันดียังนี่ดีอเ,เออกระปองก็แรงอัน,นดียังนี่แหละมึนชาเออเป็นหักใหม่แบบดีปวดมึนเนยังตามตัวตัตัวน,นี้เนี่ยด,ด,ดีประดงะปวดตามคอใหม่ประดงใครจะได้ ดีทอนสิบพันก็นี่ <t elling> <t elling> <t elling ี้ยงนี่กีกระเพาะนะคะกระเพาะเหยกินอย่างนี้แน่ดีกระพาะนี่แม่นว่าทางไปเงทาจะพาดีก่ามยันี่เต๋อยล่ะตเ ดิยงดังนี่ตัวนี้อยู่น,นี่เป็นกัวมากบกพี่น้องโอ้แก่ได้ไลน์ดิแก่มือบ่อยๆนี่อ,อ๋อพี่น้องตอนนี้เฮากำลังสิ้ยางเขาไปในถ้ำเนาะแต่ว่า ต่องยางผ่านปลาหน่อยหนึ่งไปไปเบิ่งอยู่ในผูแหลจะมันจะเป็นจะได้บบเคยบบเคยมาเนาะทามสุดทางไปบนบรรยากาศอยู่ในเนาะมียางผู้อยู่ทางหลังเนี่ยคุณผู้บริสุท ท่านเริ่มส่งอ่ไรออสื่อดอกไม้ไปบูชาเนาะแต่ว่าเข้าต้องได้นุ่งชินนุ่ชินยังไกะมีต่ยืนลำ่ากตะยืนแล้ว่นจะให้ใส่ชินเนาะนให้ใส่ชินซึ่งลดไเลย จากที่ว่าหฮาไใดดอกใหม่แต่ก็เพียนสินได้อฮา่ยางเป็นครนี้พี่น้องปะคือยูีเนาะมันเป็นสถานที่ซักิ์คือหฮาตองแต่งโตแบบสุภานลแก็แต่โตตามวัฒนธรรมตามพระพคือ้าบูบุนะถ้าเฮา้เฮาก็จะเตรียมมากแต่็นพีเลย จะเป็นเพื่อยังขึ้นขึ่นเตรียมไใ้เห้าทางหนาไปก่อนคขะท้งทางเขาขคักที่พี่จะได้แ,แต่วา่าอยากฮอนแดดหน่อยหนึ่งเนาะ ังจากที่ว่าเขามาหอดในแล้วพี่นอ้องจะมีการสื่อปี้อีกขึ้นไปบูชาขึ้นไปสมสถานที่อะไรเนาะคนละหาพันกีเดกเดอี่น้องเด้อมันจะมีอ้อมคางแถวนี้มันจะเป็นบริเวณน้อง แล้วก็จะมีบริการข <book> ี้เหื้อหลอดทําด้วยอย่างนั้นแต่ว่าพี่เทิงยังบ่รู้ว่ามีหยังเข้าขิ้นไปเบิ่งเทิงครับ สินทั no ้งคม่สินคุณห่สินเยอะไปหน่อยคนยาตูกันุกมินมาสิยโอเคโอเคปะไปต่อมีทางเขาไปไหนพี่น้องก็คือบรรยากาศพี่น้องคือบอกบ่เกือบ ปุดออกเกือบติเขาม่ไม่นี่เขาจะหามไทยโูกดูวิดีโอ คือเ้าสิดท้ายหเห็นให้พี่น้องเห็นแต่จะบอกด้านนอกไปอยู่นี่นาอแบบบริเวณด้านนอกนี่เหน,นื่อยค่ะพี่เนาะแต่เฮาจะเข้าไปในบ่ได้ คืเอเราจะบุธสมัเรขาไปไทยนะพี่น้องเห็นเนาะเมนพ่อคนนี้อนอโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้มมนเลยพาพี่นอ้งนองเบิ่งเพียงแต่คนนี้ อยู่ทางในเพิ่นบ่ให้ถ่ายรูปแล้วก็บ่ให้ถ่ายวิดีโอเนแต่ว่าเฮาสามารถถ่ายอยู่ข้างนอกได้เป็นย e ังอยู่ทางนือเนาะแห่วไปจะได้พี่น้องบรรยากาศก็โอเคอยู่ดีเนาะก็เป็นสถานทีหนึ่งที่ว่าศักดิ์สิิทธ์เนาะถ้าว่าผู้ใดใกล้ไปใกล้มาก็สามารถแวะกราบสักการะบูชาขอพรน้เพิ่นได้เนาะอยู่นี่เป็นพี่น้องวิวทางหลัง แต่ว่ามันยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งพี่น้องหลังจากที่ว่าเฮาบูชาขอพรนยังแล้วเฮายัางเพิ่งยังมีแบบว่าบริการขี้เหือ่อหลอดถ้ำแต่บบม,มันจะบอกตัวนี้มาจาได้ปาะพี่น้องเบิร์หรือบ่เนาะไปลงมือไปเบิร์ดดิลก่อนมนาะ ไทว์ออฟเฟอย่หนเขาจะมีบริการขีเฮออหลอดถํามนอกไปบุญยยุ่งบรรยากาศมันจะเป็นอะไรแต่พพตอนน้หูจังเลยฮากอยากข้าไปบยแต่่า นะโอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กาแเมนขอโจบเพียงเท่านี้ก่อนเด้อคือไว้บรภาพพี่นอ้องคีเพื่อหลอดทำสำเนาเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาของเขามันหน่อยเนาะและเพื่อมันมีลำเดียวเลยมันต้องได้ถาคิวหลายคนเนาะสนั่นแล้วมือนี้ไว้จะพาพี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้เด้อสำหรับคลิปนี้เมน อขอขอบใจหลายๆทีพี่น้องติดตามบจนจบเตอกะเพาะกันไม่คลิปหนาในสถานที่หนาโดยสำหรับคลิปนี้แม่บ๊ายบาย